ดีกันด้วย นี่ กำลังหาคนเล่นอยู่ มีใครจะเล่นบ้างใครจะเล่น มา เล่นเล่นหน่อย เล่นด้วยหน่อย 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 มา วินดี้ hard mode เอาแบบเพลงสุดท้ายเลยเพลงที่3อะ
3, 2, 1,
one go เดี๋ยวจะอันนี้เดี๋ยวจะไม่บุก โอ้โหเท่ เทพเกินเทพเกิน โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอาเฮ้ย ออกกันดื้อๆแบบนี้เลยเหรอ แกเห็นว่าเรากากก็ออกแล้ว มันชั่วอย่างเงี้ย มาคนอื่น คนอื่นคนอื่น มา เอาไหม วินดี้อะ วิทที่วินดี้ ผมจะว่าวินดี้
3, 2, 1,
one go โอ้โห ทำให้ใหม่ก็ได้มั้ง แม่ จบไว โอเค มีแค่นั้นแหละ คือมาเล่นให้ดู map ชื่อว่า Funkin Friday เออโคตรเท่แค่วันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน เพื่อน จะซื้ออะไรอ่ะ จบแค่นี้แล้วกัน บ๊ายบาย